แป๊บนึงครับ โอเค เอาละครับวันนี้ผมโปเต้เคียวฟอสจินะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิว3ดาบทั้งหมดนะครับในการแล้วก็พาไปดูในเกาะนะครับ แล้วก็วิธี รวม3ดาบหรือว่าหาแต่ละดาบยังไงนะครับ โอเคครับ คือผมก็จะมารีวิว skill ก่อนนะ เดี๋ยวผมบอกเกาะก่อนแล้วกัน ลาบเทลอ้อนี่ไงครับ พอทุกคนเปิดนี้ใช่ไหม ทุกคนก็ ไปเมืองเชลได้เลยครับ แล้วจากนั้น เพื่อนๆก็เดินหาข้างๆเกาะเดินไปเรื่อยมันจะเจอกับโซโลนะครับ ขั้นตอนแรกมันก็จะใช้100,000ครับ เราก็จะได้ดาบนี้มานะ แต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนว่ะ เกียจเปลี่ยนนะทุกคน ค่อยเปลี่ยนแล้วกัน จะเปลี่ยนให้ทุกคนดู เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูก็ได้ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมรีวิว skill นะครับ ก็ฟันธรรมดาชิชุกชิก็มีลาย skill แรก skill Q นะครับ ก็จะเป็นการ ทำท่าแบบ นี้ครับ แล้วก็ปาดไปมันก็จะพุ่งไปนะครับ เป็น skill นี้ครับ มันก็จะเป็นปล่อย เขียวแล้วก็ตู้มระเบิด อาจจะ lag ๆเพราะมีโปร เนี่ยประมาณนี้ โอเคอันต่อไปอันนี้3ดาบหรือ2ดาบอะ โอเค2โอเคไอตัวดาบตัวนี้นะมันก็จะ skill คล้ายๆกันแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยใช้ไปซื้อมาเต็มแกอ่ะ skill แรกนะ skill Q โอเคทุกคนอาจจะมองไม่ทันทุกคนมองไม่ทัน ฮะ โอเคมันปล่อยลม อี ว้าวโคตรเท่ ดูมุมไกลดีกว่า Q นะครับเอาใหม่นะ ปุ๊บ เป็นการ ปล่อยลมอะ Q นะครับปุ๊บ ก็ประมาณนี้ต่อไป skill R แมวพายุอ่ะ พายุงอ่ะ ก็ ท้ายละ นี่ก็คือ3ดาบนะฮะมู โอเค ผู้เล่นใหม่ก็ซื้อได้นะแต่ว่าต้องเก็บตังค์3ดาบ skill แรก Q ไม่มี E ว่ะ Q เฮ้ย ปุ๊บ ขอร้อง Q มันการปล่อยอะไรสักอย่างนะฮะต่อไป R นะฮะ เออเขียวๆอะไม่รู้เหมือนกัน F ทำไมง่อยยังวะ ทำไมมัน ง่อยกว่าอันเก่าอะฮัลโหล ว้าวมังกร วิวมังกร ที่โอเคก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะรวบบอกรวมเงินทั้งหมดฮะ ก็คือใช้เงินทั้งหมด5,800,000ครับ ก็คือเราต้องไปซื้อที่โซโลซ้ำๆประมาณ3รอบฮะ รอบแรกคือแสนรอบสองก็คือ700,000รอบสามก็คือ5 ล้านฮะ ล้านเร็วพี่โอ้เดี๋ยว ไม่แหลกจังวะ เจอ damage มัน เอาจริงเด็ก คิว เอ้ยเบากับบีเซนอีกเหรอ ไม่เอา ทำไมเบากับบีเซนน่ะ บีเซนเป็นพันเลยนะ โหล เอาดี ทำไมเราสู้บีเซนไม่ได้อ่ะ แต่เขาบอกว่าบีเซนดีกว่าวะ โอ้ทำไมเราสู้บีเซนไม่ได้เราอะ โอ้ไม่เป็นไร เอามาประดับละกัน แต่ผมตาย แล้วเงิน5 ล้านฮะ โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ โอไฮโย บินได้ บ๊ายบาย